สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
การเป็นคนทรง
ต้องเคยตั้งความปรารถนาไว้
ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะมาครับนะในรายการของเราในรอบนี้ ก็ มาทำรายการเหมือนเดิม นะ ความปรารถนาทุกสรรพสิ่ง การที่มนุษย์เราจะมีกำลังใจและทำอะไรได้ทุกอย่าง ต้องเคยตั้งความปรารถนาไว้ อย่างผู้จะเป็นพระโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าอย่างองค์พระนารายณ์อย่างเงี้ย หรือองค์เจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ยต้องเคยตั้งความปรารถนาไว้ในอดีตความปรารถนานี่ก็หมายถึงชาติภพก่อนเคยตั้งความปรารถนา เอาไว้ว่า เมื่อเกิดมาแล้วจะมาช่วยคนต่ออะไรทำนองเงี้ย เมื่ออุบัติมาแล้วก็จะมาช่วยคนต่อแล้วแต่ว่าจะตั้งไว้ยังไงตั้งไว้แบบไหนอีกเรื่องหนึ่ง รอบนี้ที่เรามาทำก็เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
บางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่าสิ่งที่คนที่เป็นคนทรงเนี่ยต้องเคยเป็นมาก่อนถึงจะกลับมาเป็นได้ในชาติปัจจุบัน
บางคนเนี่ยเกิดมาชาตินี้แล้วเห็นคนทรงแล้วอยากเป็นบ้าง
อืม
แล้วมาปลอมตัวเป็นคนทรงก็มีนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อน
ทรมานครับกว่าจะได้องค์ข้างบนมาไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่า คนคนนั้นน่ะ
มัน เป็นหน้าที่ใช่ไหมอาจารย์ทอม
ต้อง มันไม่ใช่หน้าที่มันหมายถึงว่าคนนั้นต้องบำเพ็ญเพียร
มัน
จนถึงจุดที่เรียกว่า ท่านยอมรับในความเป็นเราแล้วอ่ะ
อืม
ยอมรับว่าเราเนี่ยเป็นสาวกที่แท้จริงอะไรเงี้ยแล้วถึงจะลงมาใช้ร่างเราในการที่จะมาลงได้เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าคิดว่าอยากจะเป็นก็เป็นได้ใครอยากจะเป็นก็เป็นไม่มีครับนะเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องลำบาก
สวัสดีปาล์มจ้ะ
สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ถามว่าทำไมเป็นเรื่องลำบาก
สวัสดีค่ะ
เพราะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าการสร้างบารมีกับองค์เทพเนี่ยจะสร้างแบบไหนสร้างยังไงถึงท่านถึงจะยอมรับเรา บางคนเนี่ยนั่งสมาธิ ตั้งแต่ช่วง เกือบ30 ชาติกว่าท่านจะยอมรับ บางคนนั่งสมาธิ อยู่ในป่าในดงนะแล้วได้ยินเสียงไปถึงท่านก็คือตั้งจิตอธิษฐานตรงขึ้นไปถึงท่าน หลายปีผ่านไปนะ กว่าจะได้เขาเรียกอะไรรู้ไหมกว่าท่านจะรับรู้แล้วกว่าจะรับฟังบางทีก็มีนะบางทีก็ไม่มีเพราะบางทีเนี่ย ก็ไปเกิดเป็นลูกของท่านก่อนแล้วถึงจะได้นี่เรียกว่าได้สร้างบารมีคู่กับท่านอีก ยากมาก เพราะว่ามันมีหลายเหตุหลายปัจจัยผมบอกแค่นี้ว่าคนที่จะมารับใช้ท่านเนี่ยหนึ่งต้องเคยเป็นลูกท่านด้วยสอง ต้องเคยเป็นคนทรงมาแต่เดิมด้วย ถึงจะได้กลับมาทรงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะต้องเคยช่วยคนมาก่อน ถ้าไม่เคยช่วยคนจะไม่ได้เป็นคนทรงนะหลายๆครั้งแล้วก็คือช่วยก็คือในที่นี้ก็คือเหมือนกับ ทำการเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำผ้าประเจียดแจกนะทำผ้ายันแจก แล้วเคยทำพิธีกรรม เคยแบบว่า เสริมดวงให้คนสะเดาะเคราะห์ให้คน นะ มันมีหลายอย่างจริงๆแล้วคนบางคนบอกว่าการเป็นคนทรงมันเป็นง่ายแค่หลับตาแล้วทำตัวสั่นๆจริงไม่ใช่นะครับไม่ใช่แค่หลับตาแล้วทำตัวสั่นๆมันก็คือว่าจะต้องถูกจำเพาะเจาะจงและถูกเลือกมา ไม่ใช่คิดว่าจะเป็นก็เป็นได้หลายๆคนพูดอย่างนี้นะว่าเป็นง่ายๆหลับตาก็เป็นได้ทำตัวสั่นๆหลายครั้งแล้วผมได้ยินมาจริงไม่ใช่เลยนะหนักจริงๆบางคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นนะเดินมาหาผมแล้วบอกอะไรรู้ไหมอาจารย์เป็นคนทรงมันเป็นยังไงผมอยากได้องค์มั่งผมบอกว่า งั้นต้องมาตรวจองค์ก่อน แค่บอกว่าตรวจองค์เนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็หนีไปแล้วเนี่ยผมเจอบ่อย ไม่ต้องเอามากหรอก บอกว่าอยากเป็นคนทรงใช่ไหมไหนมาตรวจอันนี้พอตรวจเสร็จบอกรับขันหนีไปเลยไม่มารับหายไปเลยก็มีเยอะใช่ไหม ใช่ไหม
แล้วจะบอกว่าอยากจะเป็นคนทรงทำไมอ่ะ
คือ
มันไม่ได้เป็นง่ายๆนะ
มีนะครับแบบเป็นคนทรงบอกว่ารับขันมา5 เดือนแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าองค์ข้างในเป็นใครอะไรเงี้ย แล้วคือไปรับผมบอกว่ามันต้องรู้ก่อนว่าองค์แรกอะคือใครแล้วถึงจะไปรับมันถึงจะถูกหลักจริงจริงไหมคือหนึ่งท่านต้องตามมาสองต้องมีสื่อยานสัมผัสพิเศษโดยมีท่านอาจารย์โอ
ก็ต้องมีสื่อยาสัมผัสพิเศษค่ะใช่
สื่อยานสัมผัสพิเศษในที่นี้คือลึกๆเนี่ยจะมีความชอบองค์เทพนั้นโดยตรง สองจะมีความปรารถนาว่าทำไมเราต้องเกิดมาเกิดมาเพื่ออะไรเราต้องมีความเกิดมาเพื่อมันมีคำถามในใจอย่างหนึ่งตั้งแต่วัย
เกิดมาช่วยคน
ผมในวัยเด็กนะ ผมดูเรื่องผมประทับใจผมดูเรื่องอะไรรู้ไหมดูเรื่องพุทธเจ้า
อืม
พุทธเจ้าออกไปที่ริมแม่น้ำ
สวัสดีค่ะพุทธชาติ
แล้วเขากำลังเผาศพกันอยู่แล้วพุทธเจ้าเก็บกำขี้เถ้านั้นมาแล้วเอามาใส่มือพระราชาผู้เป็นพ่อแล้วบอกว่าจะล้างคำสาปนี้ เราเป็นแค่ที่คิดในใจให้เราเกิดมาเราไม่อยากเกิดนะเราอยากจะแบบอะไรอะเราไม่อยากเกิดเราไม่อยากตายอีกแล้วอะมันรู้สึกขึ้นมาในใจนะ มันมีคำถามขึ้นในใจผมว่า
อืม
ทำไมเราต้องเกิดมาเพื่อตายด้วยแล้วเราไม่อยากตายแล้วอะแล้วเราจะทำยังไง เราก็ไม่รู้นะแต่ตอนนั้นอะ
อืมเป็นความแปลกที่เด็กคนหนึ่ง
ตอนนั้นผม มานั่งอยู่ไง
คิด แบบนี้โดยที่ว่าคนอื่นเขาไม่คิดกันนะเด็กๆอ่ะ
เรา มีความรู้สึกไงตอนนั้นคือบวชเป็นเณรแล้วเราเห็นเขาดันศพอะเข้าไปในเมรุ เราไม่อยากตายแบบนี้เลยเราอยากจะไม่เกิดอีกแล้วอะได้ไหมล่ะมันมีวิธีไหมที่จะทำให้ไม่เกิด
ก็เลยถามพระใช่ไหม
ถามพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าถ้าไม่อยากเกิดแล้วไม่อยากตายแล้วไปนิพพานสิลูกแกพูดแค่เนี้ย แกไม่พูดอะไรกับผมอะ เสร็จแล้วสักพักหนึ่งใช่ป่ะอีก2-3 วันต่อมาแกก็มาบอกผมบอกว่าเมื่อคืนนี้ท่านท้าวมหาพรหมท่านมาบอกนะท่านให้หน้าที่ในโลกกับเราบอกงี้ท่านบอกว่าเราเกิดมามีภารกิจคือมาช่วยคนบอกงี้คำถามในใจของแกก็คือแกเกิดมาทำไมใช่ไหมเมื่อคืนนี้แกบอกแล้วบอกงี้ บอกว่าเกิดมาเพื่อช่วยคนผมถามคำนึงว่าผมจะช่วยคนได้ยังไงช่วยได้ขนาดไหนท่านพูดขึ้นมาคำหนึ่ง
อาจารย์เขาช่วยคนจริง
ท่านบอกว่าท่านท้าวมหาพรหมเจริญรุ่งเรืองยังไงเองก็จะเจริญรุ่งเรืองอย่างนั้นท่านพูดขึ้นมานะ ตอนแรกผมคิดในใจนะเราอายุ13โอ้เราจะมีปัญญาหน้าที่อันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอที่จะไปรับผิดชอบภาระอันหนักอึ้งของท่านท้าวมหาพรหมท่านพูดขึ้นมาคำหนึ่ง ศาลเอราวัณน่ะ ใครๆเขาก็ไปกราบไหว้ใครๆเขาก็ไปไหว้ได้ แต่เขาอยากจะเจอคนทรงตัวเป็นๆคนที่มีตัวตนที่สามารถสื่อสารกับท่านหรือเป็นองค์ของท่านตั้งแต่แรกอะท่านเขาอยากจะเจออย่างนั้นมากกว่าเขาบอกว่ามันเหมือนกับ เราเนี่ยได้ดาราเนี่ยเขาเห็นในทีวีอย่างเดียวแล้วเขาไม่เคยเห็นตัวจริงนะท่านก็พูดขึ้นมาคำหนึ่ง
ๆอาจารย์เขาจะเป็นดารา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ใช่เขา ท่านพูดขึ้นมาเสร็จท่านพูดขึ้นมาว่า
อืม
หน้าที่เนี้ยมันใหญ่มากนะ บอกทำไมมันใหญ่มากบอกว่าเองต้องนำพาลูกหลานเหลนโหลนทั้งหลายเนี่ยของท่านน่ะ ช่วยท่านแล้วท่านจะไม่ทิ้ง ผมนั่งคิดในใจคำหนึ่ง โหงานมันใหญ่มากเลยนะ มันหนักนะหนักในใจ แล้วใครเขาจะเชื่อเราเหรอนะเรามาตัวคนเดียว
ไม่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 
เป็น ไม่ตอนนั้นในเวลานั้น
อืมอืม
คือในเวลานั้นอายุ13เรามาตัวคนเดียว แล้วงานมันใหญ่มากแล้วความปรารถนามันยิ่งใหญ่มากอย่างนี้ เพราะฉะนั้นน่ะความยิ่งใหญ่เราเนี่ย มันจะคงอยู่เหรอบอกงี้แล้วสักพักหนึ่งผมก็ได้ยินพอผมโตขึ้นมาอีกหน่อยนะ ท่านพาผมไปเดินเดินดูคนนอนริมถนนเต็มไปหมดท่านพูดขึ้นมาคำหนึ่งลูกเอ้ยนะ ลูกยังมีสภาพดีกว่าเขาเยอะลูกไม่นอนริมถนน ท่านพูดขึ้นมาคำว่า จะทิ้งพวกเขานะแม้แต่คนเดียวผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมบอกว่าทำไมไม่ให้ทิ้งพวกเขาบอกว่า เธอรู้เปล่า การเป็นพรหมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ หนึ่งเธอต้องมีใจเมตตาสองเธอต้องยอมรับหน้าที่อันหนักอึ้งสามเธอต้องตามหาลูกหลานฉันให้เจอบอกงี้ แล้วลูกหลานของพ่อของแม่นั้นอยู่ที่ไหนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะวิ่งมาหาเธอเองเมื่อวันหนึ่งเธอมานั่งทำรายการผมก็แปลกใจนะ ว่าทำไมต้องมานั่งทำรายการแล้วท่านก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า เมื่อทำรายการแล้วเดี๋ยวมันจะออกไปเองบอกงี้ท่านพูดแค่นี้ท่านพูดทิ้งไว้ให้ผมคิดผมก็คิดในใจว่า เออมันเหนื่อยเนาะมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆแล้วก็มีวันหนึ่งนอนหลับฝันไป เห็นคนแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ตัวใหญ่อ้วนเลยนั่งอยู่ แล้วก็แกนั่งอยู่ บนริมโซฟา แกก็บอกว่าเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหนื่อยมากๆเราก็คิดในใจกูแน่ๆเลย <laughs> นะบางทีเนี่ยมานะบางคนเนี่ย
เฮ้ยหมายถึงว่าคนแก่ๆอ้วนๆดำๆนั่นคือท็อปเหรอ
นั่งอยู่
อะไรอะ
นั่งอยู่ริมโซฟาไงนั่งอยู่จนแบบว่าคือแก่มากๆแล้วอ่ะ เขาบอกว่าหาคนมาแทนยากนะบอกงี้คือมันเหมือนกับว่าร่างอื่นอ่ะฤาษีนะพระศิวะร่างอะไรเนี่ยหาคนแทนได้หมด แต่ร่างพรหมอ่ะ จะหาร่างพรหมที่เป็นพรหมแบบว่าพรหมใหญ่ๆอ่ะ จะหายากมากท่านบอกว่าหาคนมาแทนยากนะบอกงี้ บอกแทนยากในที่นี้ก็คือว่ามันน้อยมากอาจจะยอมคือว่าพรหมเท้ามหาพรหมเนี่ยไม่ค่อยมาลงคนโดยจริงนะ คือน้อยมากเลยแบบเศษเสี้ยวของเศษเสี้ยวเศษเสี้ยวจริงๆถึงจะมาเพราะว่าท้าวมหาพรหมเนี่ย ท่านไม่ค่อยยุ่งกับคนโดยธรรมชาติแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกเฉพาะคน
มีนะ มีรับไปแล้ว
ม
เพราะว่าท่านพระมีหาพรหม
แล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ขนาดไหนบางคนนะแต่ว่ามีผม
มีรับท่านท้าวมหาพรหมมาแล้ว
มีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนคือ
ร่าง ก็สอนเรื่องกรรมฐานให้เขาเนี่ย
ผมสอนอะไรไม่ได้เขาเป็นคนดื้อมาก จำไว้คำเดียว
แต่เขาก็ไปวัดท่าทรง
โอ้
อืม
คือ บางทีเรามองจากลูกตาเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปได้ขนาดไหน
อืม
บางคนน่ะรับผมไปได้เสร็จแล้วไม่ค่อยทำงานก็มีคือไม่รู้วิธีที่จะทำงานแล้วไม่รู้วิธีที่จะช่วยคนเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะการจะรู้ช่วยคนได้จะต้องรู้หนึ่งรู้อาคมสองจะต้องสวดมนต์เก่งสามยังไงก็ต้องเจอกับภูตผีปีศาจไล่ของไล่ผีอะไรเงี้ยโดยมีท่านอาจารย์โอเห็นกับตา
หมายถึงโอ้ต้องยังไง
คือ
ถ้าเป็นโอ้อะ
อาจารย์โอก็ต้องปฏิบัติอ่ะเขาปฏิบัติเนี่ยหมายถึงว่าไม่สวดมนต์ก็ต้องนั่งสมาธิภาวนาไปเรื่อยๆๆ
อืม
คือมันขาดไม่ได้ของพวกนี้ก็คือว่ามันต้องทำทุกวันโดยธรรมชาติของคนทรงอยู่แล้ว ต่อคนทรงเนี่ยถามว่าทำไมเราต้องประจุพลังงานสวดมนต์ภาวนาแล้วก็นั่งสมาธิไว้ตลอดเพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนอ่ะเราจะต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าสิ่งเหนือธรรมชาติ มาลองใจเราหรือมาเล่นงานเราถ้าเรามีบารมีเราก็สู้ได้ถ้าเราไม่มีบารมีวันนั้นเราก็โดนมันแดกบอกแค่นี้ มันก็แดกเราแดกเราในที่เข้าสิงเราเลยนะ นะผมเจอมาเยอะเรื่องแบบเนี้ยนะอาจารย์ผมยังสอนผมเลยว่าอย่าได้ทิ้งการภาวนาแม้แต่วันเดียวท่านพูดคำนี้นะถ้าแบบนึกได้ก็ให้สวดนึกได้ก็ให้สวดนึกได้ก็ให้สวดทำบุญตลอดเวลาทำบุญตลอดเวลานี่คือ หายใจทุกลมหายใจสวดมนต์ตลอดนะมันจะดีกับตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วพลังงานเหล่านี้เวลาเราเจอสัมภเวสีเปรตสัตว์นรกอสุรกาย นะไม่ว่าจะเป็นผีป่าอะไรก็ตามเนี่ยเราจะสามารถสู้ได้เพราะหนึ่งบารมีเราสร้างตลอดพอเราสร้างตลอดเนี่ยเราจะมีเหมือนกำลังของเราเก็บไว้แล้วเวลาเราเจอเนี่ยเราจะไล่ออกได้แต่ถ้าเราเจอแล้วเราไล่ออกไม่ได้ก็แปลว่ากำลังเราไม่พอ ถ้ากำลังไม่พอเราก็ต้องขอกำลังครูบาอาจารย์แต่การอาศัยกำลังครูบาอาจารย์อย่างเดียวบางทีทำให้ร่างนั้นน่ะเหนื่อย เหนื่อยบางทีจุกไปครึ่งเดือนเลยก็มีผมเคยเห็นมาแล้ว เคยเห็นนะไปไล่ผีแล้วร่างนั้นไม่ค่อยสร้างบารมีอย่างเงี้ยจุกไปครึ่งเดือนเลย คือนอนแล้วลุกทำไม่ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นน่ะการสร้างบารมีเนี่ยเหมาะมากนะคนที่จะมาเป็นคนทรงเนี่ยต้องตั้งความปรารถนาในอดีตชาติไว้นะ ถึงจะเป็นได้เรื่องเนี้ยอ่ะ
การจะเป็นคนทรงต้องเคยตั้งความปรารถนาช่วยคนไว้
ใช่สวดมหาจักรพรรดิจริงๆไม่ใช่แค่120จบหรอกครับถ้าคนที่สวดมหาจักรพรรดิจริงๆจะรู้ว่าวันหนึ่งเขาสวดกันเป็นพันจบ
400 500 700
500 700 พันจบบางคนสวดเป็นพันพันเนี่ย10
อืม
ชั่วโมง เพราะชั่วโมงหนึ่งอะสวดได้เท่ากับ120จบ ผมไม่ใช่ไม่รู้ผมรู้นะรู้ชั่วโมงหนึ่ง
30 อ่ะ30จบ
30จบถึง15 นาที
15 นาที
อ่ะนะไม่ใช่ไม่เคยลองผมลองมาหมดแล้ว <laughs> แล้วผมซัดมาแล้วครับ108จบนะ4 ชั่วโมงกับอีก15 นาทีนะคาถาชินบัญชร นะไม่ใช่ไม่เคยทำทำมาหมดแล้วทำมาลองมาหมดแล้วนะกว่าจะถึงวันเนี้ยนะ
อืม
อาจารย์โอรู้กับตาเห็นกับตัวเมื่อก่อนผมเพลิดเพลินอาการสวดมากไปไหนมาไหนอาจารย์โอยังงงๆเลยเจอผมใหม่ๆนะ
อืม อยากสวดให้ได้เหมือนอาจารย์ท็อปแต่ว่า ครึ่งชั่วโมงก็เจ็บคอแล้วมันจำเป็นต้องนั่งสมาธิแทน
นั่งสมาธิก็ได้เขา spark พลังงานในตัวเอาละ
นั่งขอให้นั่งไปเถอะนั่งไปจะนิ่งไม่นิ่งก็นั่งไปหลับตาไปให้มันแบบพยายามให้มันนิ่งๆเข้าไว้อะ พุทโธพุทโธนะคะ
อ่ะ ก็ใช่ไงจับเวลาได้1 ชั่วโมงแน่นอน
ใช่ค่ะจับเวลาแล้ว1 ชั่วโมง
ผมมาทำมาหมดแล้วผมทดสอบมาหมดแล้ว
ส่วนมหาจักรพรรดิ120จบได้2 วันแล้วค่ะเริ่มเมื่อวันอาทิตย์ อืม
ต้องเอาพระมหาจักรพรรดิพระผงที่ผมให้ไปนะเอาไปเลี่ยมกันน้ำเสร็จแล้วเอาไปแช่น้ำแล้วค่อยเสกให้คนเขากิน
ตาม
นะใช้น้ำแร่ในการเสกนะ เอาละ
สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองอ่ะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
บารมีปามถึงเนาะได้เสียงก็ได้ไปแล้วด้วย
และนี่ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป
อืม
นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 คือ
บารมีอยู่ที่ปฏิบัติเนี่ยแหละนะอืม
เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเราจะต้องทำกิจใหญ่ เราก็ต้องเหมือนนักมวยที่ซ้อมตลอดเวลาเพราะถ้าเราไม่ซ้อมอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็จะแพ้เขา ผมพูดได้แค่นี้นะ มันเหมือนกับถ้าเราอยากจะเก่งดาบเราก็ต้องซ้อมดาบ ถ้าเราอยากจะเก่งยิงปืนเราก็ต้องซ้อมยิงปืนถ้าเราสวดมนต์มันก็เป็นการสร้างชาร์จบารมีของเราเวลาเราเจอกับสิ่งชั่วร้ายเจอกับเจ้ากรรมนายเวรถ้าเราสวดมนต์มากๆอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันเหมือนกับเรามีกำลังมีเงินอยู่ในมือแล้วอ่ะ
เกาะมีเกราะ
มีเกราะอยู่ในมือแล้วอ่ะแล้วสุดท้ายเราจะไปสู้กับอะไรก็ได้ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า แต่ถ้าเราไม่สนใจสวดมนต์ไม่สนใจนั่งสมาธิสุดท้ายครับนะ
อาจารย์ท็อป
ร่างไหนร่างนั้นครับปิดตำหนักหมดผมเจอมา
อาจารย์ท็อปต้องบอกว่าเวลาคนสวดมนต์น่ะจะมีอักขระอะไรพวกเนี้ยวิ่งรอบตัว
อันนี้ผมฟังจากไหนรู้ไหมถึงรู้
จักรพรรดิคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย
หลวงตาม้าเป็นคนเล่านะเรื่องนี้ผมจำมา
อืม ว่า
แกบอกว่า มีเรื่องเรื่องหนึ่งเขาเอาปืนจะยิงขณะที่เขาจะปืนจะยิงนั้นน่ะปืนมันยิงไม่ออกแล้วเขาได้ยินเสียงมหาจักรพรรดิจากคนนั้น ออกมาว่าคนนั้นสวดตลอดเวลา
อืม
มันเรื่องนี้ถ้าใครภาวนาคาถาบทไหนก็ตามอ่ะบทนั้นจะคอยปกป้องรักษาตัวเอง ถ้าเราไม่บริกรรมไม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่มีครูบาอาจารย์คือมีองค์ก็จริงแต่กำลังเราจะอ่อนอ่อนนี่หมายถึงว่าร่างกายเราจะไม่แข็งแรงผมเคยเห็นมาแล้วคนที่มีเป็นคนทรงแต่ไม่สวดมนต์อ่ะส่วนมากอ่ะ สุดท้ายปิดตำหนักหมดที่ผมเจอมานะปิดตำหนักขายหุ่นขายอะไรทิ้งหมดเพราะอะไรรู้ไหมสู้เขาไม่ไหวเวลาเขามาแพ้หมด
อืม
มันเหมือนกับพายุใหญ่มาแต่เราไม่มีเกราะเหล็กป้องกันตัวเราอ่ะ มันเลยทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าพายุใหญ่มาแล้วเรามีเกราะเหล็กป้องกันตัวเราอ่ะคือการภาวนาสุดท้ายมันก็ไปรอดแต่ถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเลยสุดท้ายนั่นแหละเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละล้มลงทันทีเลยถ้ามีร่างใหญ่คอยช่วยหรือมีครูบาอาจารย์ดีก็จบ
อืม ตอนนี้ก็สร้างบารมีไปเรื่อยๆนะคะหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
อนาคตก็จะได้ แข็งแกร่งนะคะ
แบตเตอรี่อ่อนแล้วนะครับนะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ